ก็มาหักลบกบหนี้กันแต่ว่าท้าววีเพิ่นเฮ็ดงานบ่ทันได้ครบเทอมเนาะซึ่งผมก็บ่ทันมีเวลาแต่นายแม็กก็บ่ทันได้ได้ นะครับ จริงๆคือโทรมาก่อนก็ได้อันนี้บ่ติดต่อเฮาจักเทื่อแม้กระทั่งพิมพ์ข้อความมาล่าลงเนี่ยที่แรกผมสิบ่เว้าดอกเด้อเพราะว่าจริงๆคือเราเคารพการตัดสินใจทุกคนแล้วก็ยินดีกับน้องกับลูกๆน้องๆที่สิไป ทำมาหากินแยกย้ายกันไป เดินทางของตัวเองเรายินดีกับทุกคนอยู่แล้วแต่เพิ่น ส่งข้อความมานี่ผม ส่งข้อความมา ล่าลงเนี่ยผม จนว่าเป็นจักมือจังเปิดอ่าน ผมส่งข้อความไปว่าหายเร็วๆเด้อล่ะอ้ายครับวิตัดสินใจลาลง เด้อครับผมไปต่อบ่ไหวสุขภาพอ่อนแอครับ หายเร็วๆเด้อล่ะเฮาก็ได้วางซีเนาะ ก็บ่อ่าน นะครับ แล้วบัดนี้วันที่17กุมภาพันธ์จาก15มกราคมนี่เดือนหนึ่งผ่านไปเพิ่นจังส่งข้อความมาอ้ายครับเคลียร์เงินค่าตัว อันกับเงินโครงการบ้านให้ผมเนี่ยพอดีผมปลูกบ้านขอบคุณครับ จริงๆเราควรสิโทรมาหรือแชทมาก็ได้ ฝากบอกในเด้อแฟนคลับของน้องวีนฤบดินทร์ เขาบ่ได้มีปัญหากันเด้เราผมก็บ่ได้มีปัญหาเรื่องเงินแต่ผมก็บอกแล้ว มื้อนี้วันพระ แท็กเข้ามาแน่เนี่ยติดต่อกันยาก อันไปโพสต์ปานว่าเป็นผู้อื่นผู้ไกล ถ้าใจฮ้อนอีหลีคือจริงๆเงินน่ะเงินมันผ่านบริษัทไงครับเอาบัญชีแม่เปิดจดเฮ็ดขายบ้านนะครับ มันเวลาโอนออกโอนเข้าต้องใส่บัญชีนั่นแต่ว่าขันใจฮ้อนอีหลีเดี๋ยวผมเอาเงินส่วนตัว ผมจ่ายก่อนก็ได้ แต่ว่าให้น้องติดต่อมาเลยเด้อครับ ที่แรกผมว่าสิบ่บอกในไลฟ์สดดอกพอดีเห็นแกโพสต์ ครับ คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ แต่งหน้าเองแล้วเพิ่นหาแต่งหน้าเองแล้วครับ <coughs> แต่งหน้าเองเลยจังมือละลูก
บ่แม่นเสียทีแล้วบ่ครับพ่อตั้งแต่ หลังจากอยู่สมุทรสาครครับ
บอกแค่ทัก ผมก็บ่ให้ 4,800ขอบคุณครับ มื้อนี้วันพระต้นเดือน พระใหญ่หรือพระน้อยมื้อนี้ กาฟิว
ว่ามันพาหน่อยปะครับ
พระน้อยพอคือ เป็น00น้องแนนก็ติดต่อบ่ได้บอสก็เคลียร์ให้เพิ่นโหลดแม่นครับ ก้อนได้ก้อน50,000ก้อน100,000แต่ว่าคนที่ลงกลางเทอมเนี่ยผมก็ต้อง มาคิดบัญชีอีก ต้องมาคิดบัญชีอีกว่าขาดจากมือลาจากมือเฮ็ดงานจากมือ นะครับมันก็ต้องใช้เวลา